โรงเรียนระดับประถมศึกษาในพื้นที่ตำบลท่าผาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง ฝึกซ้อมแผนรับมือภัยพิบัติให้กับนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนค่ะ ที่ห้องประชุมโรงเรียนบ้านศาลาสามัคคีตำบลท่าผาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง นายพิเชษฐ์ทินอยู่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง เปิดการอบรมและซักซ้อมแผนเผชิญเหตุในโรงเรียน โดยมีบุคลากรโรงเรียนและนักเรียนรวม 60 คนร่วมกิจกรรม
สำหรับการฝึกอบรมนะครับประกอบด้วยการซักซ้อมภัยจากอัคคีภัยแผ่นดินไหวและก็สาธารณภัยต่างๆเช่นการเผชิญหน้ากับบุคคลที่เป็นอันตรายที่หลบหนีเข้ามาภายในโรงเรียนเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันและก็ลดความเสี่ยงต่อภัยต่างๆนะครับโดยเฉพาะภัยจากแผ่นดินไหวและก็อัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ให้กับครูนักเรียนสามารถเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ภัยพิบัติได้อย่างถูกต้องนั่นเองครับ
ทั้งนี้โรงเรียนบ้านศาลาสามัคคีได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยมีเสาอาคารเรียนของโรงเรียนแตกร้าว และอาคารทรุดตัวลงไปบ้างเล็กน้อย ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ได้เข้าตรวจสอบพบว่าโครงสร้างอาคารเรียนที่เป็นตึกชั้นเดียว ก่อสร้างมาแล้วกว่า 51 ปียังปลอดภัยดีค่ะ สามารถใช้อาคารเรียนได้ตามปกติ ส่วนการซ่อมแซมอยู่ระหว่างการทำเรื่องเสนอไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อของงบประมาณมาซ่อมแซมต่อไปค่ะก็ถือ